สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับเมื่อนี้ผม TUTA Farm นะครับสีผ้าพี่น้องมาเบิ่งนะครับงัวที่เป็นบรามันเลือดร้อยนะครับที่เขาเอาคุ้มฝูง ที่ใส่ผสมให้ในฟาร์มแล้วก็ละแวกบ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับว่า อ่างัวบรามันเลือดร้อยเป็นจังไดนะครับ ผมกสิถ่ายทอดให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับแล้วก็ได้เบิ่งนะครับคันพี่น้องนะครับอยากฮู้อันใดหรือติอันใดรับชมแล้วว่าถือคอว่าถือป้องตรงไหนนะครับพี่น้องก็สามารถที่สิคอมเมนต์มา มาบอกผมได้นะครับ ผมก็สิพยายามปรับนะครับผมอ่ะงัวตนาพี่น้องนะครับ เป็นงัวบรามันเลือดร้อยนะครับ ผมตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้นะครับที่เขาใส่ในการผสมให้ในฟาร์มนะครับ ผม งัวตัวนี้นะครับเขาใส่ผสมบางคนถามว่าเอางัวคืองัวบรามันเลือดร้อยเป็นหยังคือบ่บ่อ้วนปานใดนะครับ ผมก็ต้องบอกเด้อครับว่าจุดประสงค์ของผมนะครับเลี้ยงงัวโดยที่มีการลดต้นทุนนะครับ โดยที่เขาบ่ใส่หัวอาหาร หรืออาหารข้นโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมเขาสิให้หญ้านะครับกับเฟี้ยงฟางเป็นหลักตำนั่นนะครับ ผมเพื่อที่จะลดต้นทุนในการผลิตและที่สำคัญนะครับ แถวละแวกบ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับนะครับ มันก็มีหลายๆคอกนะครับที่เป็นงัวกีปอนะครับ หรืองัวไทยกลางนะครับที่มันค่อนข้างที่จะตัวเล็กอยู่นะครับคาดว่าเขาขุนให้มันใหญ่เกินไปนะครับงัวบรามันเลือดลอยที่มันมีกล้ามเนื้อที่มันใหญ่ๆสูงๆหนาๆนะครับ มันก็บ่สามารถขึ้นทับงัวที่เป็นกีปอได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาก็เลยจำเป็นนะครับที่ที่จะเลี้ยงโดยธรรมชาติไปเรื่อยนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับขันงัวลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็สามารถขึ้นทับงัวกีปอได้นะครับ หรือไทกี้ไทกลางได้นะครับหากว่างัวตัวใหญ่กว่านี้นะครับเขาบ่สามารถที่จะเอา งัวบรามันเลือดร้อยนะครับขึ้นทับได้นะครับ ว่างัวบรามันเลือดร้อยนะครับ มันมีโครงสร้างที่หนาใหญ่ลึกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักมันหลายนะครับหากว่าเขาเอาไปขึ้นทับงัวกีปอนะครับ มันก็จะส่งผลให้แม่งัวตัวนั้นนะครับ อาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลย ผมก็เลยพยายามที่จะบ่เลี้ยงให้มันอ้วนมากเกินไปนะครับ พยายามเลี้ยงให้มันสมบูรณ์สมส่วนมันนะครับ ที่สำคัญนะครับเขาก็พยายามลดต้นทุนพร้อมนะครับ ที่สิ เลี้ยงงัวโดยใส่หญ้าเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนนะครับในการผลิตนะครับ ผมนี่ครับเป็นงัวบรามันเลือดร้อยนะครับ ที่ พ่อพี่น้องนะครับ ที่งัวเป็นสัตว์ก็สามารถใช้บริการได้นะครับ ผมนะครับอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง สาม ห้า สาม สอง สอง สี่ นะครับ ส่วนเบอร์ผมสิถิ่มไว้ใต้คลิปนี้อีกครั้งนึงนะครับพี่น้องก็สามารถที่ที่เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ผมค่าผสมนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ค่าผสมแปดร้อยบาทรับประกันสามครั้งนะครับ เดี๋ยวผมสิทายมุมอื่นๆให้กับพี่น้องได้เบิ่งน้ำนะครับ ผม ตอนนี้งัวกินหญ้าอยู่นะครับ ผมก็เลยบ่อยากเข้าไปกวนมันปานใดนะครับ เดี๋ยวให้มันกินหญ้าแล้วๆก่อนเดี๋ยวเฮามาค่อยค่อยมาเบิ่งอีกอีกคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆนะครับว่างัวตัวนี้นะครับมีมันมีลักษณะดีจังใดนะครับ คือข้อดีจริง ๆ แล้วนะครับงัวทุกชนิดนะครับงัวแต่ละตัวนะครับ มันจะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับพี่น้องอยากได้งัวแบบใดอยากได้สีแดงจัดอยากได้หนังหนาอยากได้หนังย่นกล้ามเนื้อหลายนะครับ มันก็จะ งัวแต่ละตัวกันมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ นี่ครับผมพี่น้องก็ลองเบิ้งนะครับ เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ผมที่เขาใส่ในการผสมส่วนตัวนี้นะครับ เป็นลูกผสมมานะครับ ผมที่มาขอดน้ำเฮานะครับ ผมก็ลักษณะค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ ผมขนาดเป็นตัวแม่นะครับ ก็ยังมีกล้ามเนื้อหลายนะครับ เบิ้งเงาหางกับเงาใหญ่นะครับ ผมนี่อ่า นี่ครับ ส่วนอันนี้นะครับ คือตัวผู้ที่เขาใส่ในการผสมในฟาร์มนะครับ ขันพี่น้องแถวละแวกบ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับนะครับ ที่งัวเป็นสัตว์นะครับ ก็สามารถใช้บริการได้นะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่าส่วนเกษตรกรนะครับ ที่อยากเข้ามาเบิ่งอยู่ในฟาร์มเฮาอยู่ในสวนเฮานะครับ ผมก็อ่ายินดีต้อนรับนะครับ เพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับข้อมูลดีๆ ซึ่งกันและกันนะครับขันอันพ่อแม่ คันพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีข้อมูลอะไรดีๆนะครับกับคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ กันเรื่องอาหารจังซี่นะครับคันพี่น้องมีอาหารใดที่เป็นการลดต้นทุนโดยที่เฮาอ่าบ่ได้เสียเงินบ่ได้จ่ายเงินพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อแค่นี้ก็เนื้อครับข้างล่างถือใจกับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ในเด้อครับ ขอบคุณครับ